เออนะ นี่มองรอบสองแล้วนะ
ครับปู่
ไม่ใช่รอบแรกนะอืมแขกมันเยอะเนาะ
ครับ ครับรอบสอง
ไม่อะไรอยู่ไม่อะไรอยู่
ครับปู่
ขาดเงินเนาะ คือพอจะคืออย่างนั้น อ้าวนี่มนปู่ตาปู่ชีพระครับปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าขันเจ้าบาทเจ้าท้องเออลูกร้านสักการะบูชาขับไปอืม นำไปทุกปัจจัยมารวมเพชรรวมถังแล้วเนาะ
จ้า
เออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามไม่สามารถจะอ่านได้ทุกคนเออมือนี่เป็นบ้านชื่อแปดว่าลืม
ครับวันที่แปด
ส่วนต่อมาไก่มืออื้อกับว่าชื่อเก่าเนาะ
ครับปู่
เออพ่อกะออก อืมพ่อ ประกาศให้แม่กูได้เริ่มสร้างงานอีกแล้วยืม
ครับปู่
เข้าใจว่าหนึ่งยืมพอบอกเลยอืม
เข้าใจอยู่ครับปู่
เนาะพรุ่งนี้ต้องไปทำต้นผ้าป่าถวายทางวัดวาอารามเออเพื่อจะได้คือคือช่างไว้เนาะ
มื้อนี้แม่ครูก็ว่าพาไปเบิ่งอยู่ล่ะปู่
อืม เรื่องคือไปหรือเปล่าเรื่อง
คันแม่ครูพาไปก็ไปล่ะครับ
อ่าไปก็ไปเดี๋ยวพ่อก็จะไปด้วยเนาะอืมอ่าจงพิจารณาเนาะ
ครับปู่ ครับ
เออเอารับขายก่อนมา แล้วขายกันตื่นหมดอีกว่าตื่นหมดว่าใจคือสลายว่าทำ
ตั้งใจฟังนะ
ตั้งใจฟังที่พ่อจะได้งวกปับปังว่ะโอ้
เอฟ ซี ยิ้มจ้ะ
ทำไมอืม เออเอฟซีผ่านมาทางช่องยืมแล้วด้วยเออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรื่องน้ำหายมือขบมือดับมือขบมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยๆยิ่งมือนี่พ่อก็เบาหลวงพ่อก็มือเวลา
ครับ ยิ้มก็บ่ได้จดโดนปู่
เออพ่อเปล่า
<laughs> มันเหลือหลายแฮงนี่ปู่
แม่คือเราเรื่องอันนี้ผ่านมาทางของแตงโมพารวยเออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงน้ำเออไม่สามารถจะอ่านได้เนาะแต่คือเป็นรายลักษณ์อักษรอาให้ขอให้ลูกรักมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุ
เอออันนี้ของผู้ใดเนี่ยอืม
เอฟ ซีแตงโม
เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมไหนเดชาว่าชื่อพ้องขอถวายอีพ่อชื่อพันบาทอืมค่ากับเขาในชื่องานหารอดอืมหารอดหมายว่าในชื่องานอืมใส่กระเป๋าพ่อไปเลย
ครับปู่
เอาไปอย่างเลย
ครับปู่เอาเอาเอาไว้ปู่ล่ะปู่
ใช่เพราะเป็นพนมเอาไปที่เขาเหรอ
ครับปู่
ว่าได้คือเขาคือน้ำคือพอเด้อ
บ่ กันบ่ให้ก็ได้ว่าลูกหลานปู่ขี้ไล่เด้อติบก็บ่ได้ได้ว่าเด้อปู่
เขาจะคิดเองแล้วยืมไปคิดเองแล้วว่ามึงใช้ว่าหรอก ให้ก็ให้หูพอก็ให้โคตรให้ตึง เขาก็ถึงมาร่ำไปรู้เลยแต่ของเงินก็มึง
ผู้ใดก็คิดฮอดด้านหอปู่ชีพขาวหอปู่ตาล่ะปู่
ให้ให้เอง ปีปืนยังมาให้หลายกระดอกกระเดือ
เอา
เขาหอบไปเมื่อกับว่าเหมือนเงินหลายหลาย
ว่าหน้าใหญ่ว่าให้ก็ให้ไปซั่นล่ะปู่
ยืมจากหนาไงยืม
บ่ล่ะครับบ่ล่ะครับ
แต่ว่ามาหาพอหนาน้อยน้อย ให้ผู้สาวน่ะนะ อยู่หน้าเวทีโต๊ะเจ้าใบแดงๆโต๊ะเจ้าใบแดงๆรอบเร็วรอบเรารอบเร็วรอบเราเรียกเขามึง น้ำใช้จานนั้นนะไปเข้าใจน่ะนะ
<laughs>
ไม่ให้ขี่ห่างเว้ยว่าเยี่ยมนะ
ครับ
ขากแม่นะอีพ่อ
ครับ
เออมันกับมวนได้หรอยืม
ครับปู่
เมื่อคืนยังมวนขากอยู่อืม
ม่วนอยู่ครับ
เออมาหัวชักหัวขวางผู้ละคน
ไอ้นิดก็จนว่าไอ้นิดจนบ่จงบ่อยากเมียล่ะปู่
มาบอกนึกว่าฉันว่าถือว่าหายเมื่อที่เมื่อคืนอืม
ครับ
เต้นว่าฉันเนาะมวนอีพอไรอีพ่อว่าเคยพอก็คือ เออมาหาอีพอไม่ได้ความถูกกว่าฉันบ่ว่าความถูกกว่าฉันคือ
ครับ
เออผู้ใดก็อยากเข้ามาเนาะ
ครับ
เออเขามาหาอีพอแล้วมือความทุกข์บ่ได้มือความทุกข์ว่าฉันว่าอืมอ่ะก็ดีแล้วดีแล้วเนาะ เออนี่กับพ่อใจแล้วอืมคือใจถึงอีพอว่าฉันอืมเกือบไม่ตายฝาว่าฉันว่าอืม อันนี้จากช่องไอพารวยนางรำสุพรรณพร้อมครอบครัวเนาะ
จ้า จ้า
ร่วมสร้างแดนสวรรค์นรกสองร้อยบาทอืมอ่ะให้มือโขกมือหลับมือโขกมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็ดูแลนะลูกนะอ่ะพ่อรับให้แล้วนางรำ
จ้า เอมี่จ้ะพร้อมส้มงาน
สุพรรณเนาะอืม เอออีนางเอมือมานี่มานี่อีนางเอมือ
ยี่สิบบาทได้
เอลอีหนังก่อน อีพ่อขอหน่อยเออนี่ยังไม่หมดเลยอีพ่อว่าทางว่าเนาะ
เลขมื้อเช้าจ้ะ
เออทั้งไห้เออทั้งต้นมะขามเออทั้งทั้งหวายไปอืมทั้งผลไม้ทั้งพวงมาลัยพวงมาลัยสิบเก้าพวงสะสมบุญพร้อมกับซื้อผักข้าวให้อีพ่อพ่อดีละอีนั่งเอวมือ ออกคาปักข้าวพ่อดี มือแรกน่ะพ่อคือให้ยืมน่ะเอารถแดงพ่อน่ะไปเกี่ยวผักข้าวกันดื้อ
ครับปู่
เอามาแก่คนดื้อนั่งเอวมือพ่อดีอีนั่งเอวมือเห็นว่าเนี่ยถวายผักข้าวพ่อยืม
ครับปู่
พ่อคือเอาเงินของอีนั่งเอวมือไปซื้อผักข้าวน้ำเด้อ เออมาแก่ผูกแก่คน
ครับ
ให้เขาได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานทัตัวให้เขากินเราดูดีมือแห้ง
ครับ
มือเงินมือข้ามไข่ของแล้วอื่นเบ้อ
ครับ
เอารถแดงพ่อน่ะไปแก่เอาเต็มรถเด้อ
ครับปู่
อืมมีคนใจบุญออกช่วยหลายคนดูนะ
ครับปู่
อ่ะขอให้นางเอมือมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะอ่ะเจริญอืม อ่าวันนี้ของใคร
การยาวจ้ะ
อีนางก้านดาวใช่ไหม
จ้าปู่
อีนางก้านดาวเออเมื่อวานรำงามมากนะอืม
สาธุ
รำสวยเลยเรื่อง
ครับ
เมื่อละพรสวรรค์คนไม่เหมือนกันนะลูกนะ
ครับปู่
คนเราเออมันมีสิ่งว่าคือกันนะ
ครับ
บางคนที่พ่อเรียกให้รำมันก็แล้วแต่บุญบารมีไขมันว่าไหมว่าถือคือแตงโมถือเออมารำเทพได้หรือ
โอ้ยลูกเฮ็ดบ่ ลูกเฮ็ดบ่เป็นดอกปู่
แต่ โอ้ ใครให้แตงโมใช่คือคิดผ่าคือ
ครับปู่
มันคือคือเขาได้ว่าคือจังเขื่อน
เป็นตาฮักแล้วปู่เฮ็ดปูนี่
โอ้ยอย่าว่า เป็นจะฮักได้แต่ของนั่นนะพูดเขาก็ได้เป็นจะฮักได้แต่ของเออ งามได้แต่ของนี่ก็เขาว่า เรื่องการงามมันอ่อนและชอบอ่อนเอ็นก็คือเรื่องมือเงาเงามันว่าชวดหน้าชวดหลัง
ครับปู่
ขี้หน้าขี้เป็นขี้เรื่อง
ครับ
เรื่องแต่โมก็คือเฮียนเฮียนก็คืออะไร
ค่ะปู่
ใช้ชุดก็ใช้ได้ชุดยังไม่ต้องใช้ ให้เฮ็ดยังไงแล้วยังวะ
ครับปู่
เออมันบ่คือน่ะยืมพอกับเบิ่งรู้อันใดเหมาะสมบ่เหมาะสมอ่ะน่ะ
ครับ
เออบ่แม่นว่าพอลำเอียงหรอกอืม ความสวยมันแตกต่างเลย
ครับ
ว่าคักมันเนี่ยรักกันยาว รักกันยาวไปเอาเบอร์สิบเจ็ดนะเนาะ
จ้าปู่
เออถามว่าทำงานผ่านลูกเอาดีมากดีมากนะขอให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้เจริญเจริญนะลูกนะถึงงานการยาวมืองานจะให้ทำหลายอย่างเด้อ
สาธุครับ จ้า จ้าปู่
เออทำข้างเด้อล่ะ
บ่ค้านปู่
เขียนจ้ะปู่
เออว่าต้องข้างดอกลูกน้ำพองจะไปหาข้างมันมึงแนวข้างดอกอืมแนวผ้าหางผ้ามือถือผ้ากันคือ
จ้า จ้า
เออหันแนวผ้าทุกผ้าหงากกันผ้ากันเท่า เข้าใจวะ
จ้าปู่
จ้า
เออขั้นผู้ใดผู้ใดหงากลูกน้ำพอผ้ากันหนีเหมือนรถ
<laughs> วันนี้อยู่ อยู่กับปู่นี่นะ
เสียงรู้บ่
วันนี้แล้ว วันนี้แหละปู่อยู่นำปู่นี่แหละ
อืม
เออดีแล้วอืม เดี๋ยวเจ้าผู้ใดจะคือ
ใช่จ้ะ
เออขั้นคือข้างกับว่าต้องมามาว่าเรื่อง
ครับปู่
เออนอนอยู่บ้านหามันหางมือดีได้ก็เฮ็ดไปอืม เออผู้เขาเฮ็ดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละอืม
จ้า
ว่าต้องแอบอ้างดอกอืมว่ามือคือกับมือตาเบิ่งดูแบบอืม มันว่าอะไรอืม
ครับ
อันนี้ของผู้ใด
ต้องเขียนปู่
เหียงเออเออเหียงอีกแล้ว ลูกไก่พอได้บางอยากว่างั้นว่าอะไรอยากใช้งั้นใช้บ่ได้ยืม
ครับปู่
ว่าง่ายใช้ฟังว่าเอื้อขายเหียงนั่นน่ะ
ครับ
ไปใช้มาใช้ยืมอย่างเดียว
หิวแฮง
เมื่ออยากเออ เงาคนดังมันดังแม่มันเป็นจังคือนะอยู่มา
ครับปู่
ยืมทั่วหน้าทั่วตาแล้วผู้ใดมายืมมาคนดังเหียนจะไปถือเขาแล้วลูกเด้อ เออเขามีความดีของเขาเด้ออืมหน้าตายิ้มแก้มแก้มแค่รับแขกรับคนบ่คืออีนั่งหนักหน่อยคุณหนักว่าขวานเขาได้หรือเขาบอก
ครับ ครับปู่
พอบอกขวานอีนั่งหนักหน่อยว่าเงื่อนหรอก
ครับบ่ได้ยินดอกปู่
พออีนั่งหนักหน่อยจำถึงพุทโธ พุทโธ จากเมื่อว่าง พุทโธ คือหอดเขาเด้อพุทโธ
<laughs>
ลูกใช้วะ อีนั่งหนักหน่อย
ครับ
ตอนอีนั่งหนักหน่อยอธิษฐานว่าอืม
<laughs>
เนาะเนาะอย่างเนาะ
จ้าปู่
เออกระตางกระช่าง พ่อว่าสนใจอืม
จ้า
ปล่อยไปตามลมตามแรงอย่างนั้นแหละเนาะให้นางขายเครื่องทำงานแทนก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ
จ้า
เออถึงวาระหน้าที่ก็ต้องไปรับสายเนาะอยู่เนาะอืม
ครับปู่
อ่าขอให้นางขายเหมือนมือส่งมือรับมือส่งมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
จ้า
อ่าเรียกไปเรื่อยๆว่าเป็นงั้นเดี๋ยวพ่อมือรางวัลให้จะเล่น
จ้า
จ้า
รางวัลมือก็ได้แล้วนะ
ยิ้มจ้ะปู่ จ้ายิ้ม
ยิ้ม
อันนี้ของเยี่ยมมาเยี่ยม
สะสมบุญนำปู่ครับ
นั่นแล้วใช้ของแค่จังคือฮะคืนเว้ยก็คือเขาใช้ของเขาให้ขึ้นมาเรื่อง
บ่
ขายของยืดยืด
จ้ะ
เออมั่งวันนี้ก็ใช้ของไปหาร้อยให้เขาน่ะ
จ้ะ
เอาเท่ากับพันหา
จ้ะ
ขายของน้ำพอเท่าบาทร้อยนี่ละ โอ้
แต่ว่าอยากได้ขึ้นหลายที่ปู่
ย ไปจะคือเลยขอพ่อขึ้นได้แต่ว่าไปขอหางเครื่องเขาว่าให้เครื่องจะยืม เขาให้ผัวเขาเหมือนมายืม
ครับปู่
เขาไม่ได้ให้ยืมเลย
ครับปู่
แล้วมันแตกต่างเลยยืม
ครับ
ของฟาดเห็นน้ำผู้ใดดีนะยืม
เห็นน้ำปูครับ
มันก็ พิจารณาตัวเองเลยยืมเด้อก็เห็นไม่มากหนาหรือผู้ผู้เก่าหลังเลย
ครับปู่
พอก็มาเจาะไก่ดื้อนะว่าสั่งเนาะ อันนี้ยืมเขาสะสมข้างบุญไปเรื่อยๆนะพ่อนะกว่าจะเบิกได้ก็ต้องรอเวลาเนาะยืมว่า
ครับปู่
แต่ว่ายืมพ่อว่าให้รอเวลาโดนหรอกอืม
ครับ
เนาะ
ครับปู่
ใช้วิธีรัดเด้อ
ครับปู่
ให้ยืมไปเลยฟันท่งไปเลยเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออกักน้อยกับว่าคือสิบหกเริ่มง่ายคือเรื่องพัน
ครับปู่
แค่ง่ายไงครับเลยคือ
แง่คักมันบ่ปู่
ที่ลูกท่านบอกขอถามเลย
ท่านบ่ท่านก็ต้องลุกปู่
แม่ข้านเอาแล้วลูกบ่ได้นะยืม
ครับปู่
ห้ามก้มห้ามบน
บ่จมครับ
งานพอให้งานน่ะเข้าใจว่า
บ่จมครับบ่จมปู่
เออลูกบ่ได้ข้านเอาข้านข้านบ่ได้แล้วพอถือจัดการเอง
ครับปู่
เสียเอาโล่งไปใช้โลด เพราะถือช่วยแบบนั้น ช่วยแบบตุ้มลูกว่าได้ เขาหามโล่งไปเอาใช้คือมาแน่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 บ่จะมาถือกับบ้านเรา โอ้ยมวนว่าเรื่องเพศสุดท้าย
ม่วนอยู่ครับ
โอ้ยยังมวนเลยคือพ่อแม่ หามวนเพศสุดท้ายเริ่มเริ่ม มวนวันเกิดฉันพอแล้วมวนเพศสุดท้าย
ม่วนครับ
เออเพราะว่ามวนก็แล้วยังมวนนะหมา บ่บ่บ่อยากฟังว่า เออคือกลับบ้านเก่าเมื่อหลังยังไงล่ะเดี๋ยว เออไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้โชคให้ราบให้โชคให้มาวันนี้ทำหน้าที่ให้เรียบร้อยตามที่พ่อสั่งนะลูกนะ
ครับปู่
เอออ่ะให้หึงแล้วก็รู้ด้วย
หมดแล้วจ้ะปู่
สาธุ
ก็ไม่หน่อย
จดก็ได้เบิดแม่ปู่
ข้าคืออย่างอยู่
โอ้มามื้อเช้านี่ก็เฮ็ดหยังเนาะปู่
โอ้ คือเขาบอกออกเลยคือหมาย
โอ้รอดต้อนรับ เอฟ ซี อยู่ครับก็ได้
แต่มันขออ่างเลยคือเมาเขาบ้ารอด มันขึ้นเต้นหัวทักหัวขวางมาแม่ถึง พอเมื่อยหลายวันกันนอนอาปากขา กูใจโทษมากกับตามกูรับร่าง ได้คือกูเขียนบ่ได้ว่าการเมาหลาย
ค่ะ
เออถ้ามันได้จังขันมันว่าอื้อนักขาย
ครับอื่นอื่นก็เขียนให้คือเก่าล่ะปู่
จ้ะปู่
เอาของจักเราคือเมื่อเขียนน้ำมันรู้ พ่อคือไปตอนเมื่อนั่นน่ะ ลองดูลองดู ไม่ทำงานนะลองดู ของจักกูแล้ว
ครับปู่
เฮ็ดหยังน้อติ หาข้ออ้างเฮ็ดหยังน้อติ
คิดคิดบ่ทันจ้ะ
อ้างจังไรกับว่าคือเฮ็ดหยังก็เรียกเฮ็ดหยังเอา มาถามพ่อพ่อจะไปถามใครยืมใครถามกันเขายืม ได้ดูเบิ้งบอกยืม หรือว่าแจ้งขันดูว่ากูเฮ็ดหยังวะ อ้างมึงดูนี่แขกผู้เดียวนะ
จ้ะ จ้ะ
แค่ตรงเงินตรงเดียวนะ น้ำเขาจะเขาให้หนักอย่างนั้นได้คือเขาเขียนอย่างว่าได้ปากยืมเขียนสักมือ นี่คออ้างคน
แม่นแม่นจ้ะ
อ้างเห็นเห็นเหียนเลย
เสียต้นเงินเพิ่นก็เสียบเอา
แม่นแม่นเหียนแม่นเออจังคืออะไรยืมไปจังคือมาจะง่ายเลย
ยังเหนือของคำปูด้วยปูด้วยเนี่ย
คักเนาะ ปานตัวตายเห็นเนาะเหียนเนาะเห็นว่าอีนักการย่างเห็นบ่
เห็นจับปู
นั่นเห็นว่ามีพยานหลายคนก็ยืมเด้อแต่ของเสียงเดี๋ยวจะมาบอก
ครับ มันเบื่อเบื่อก็ไม่ได้อยากจดปันใดปูก็ได้จดหน่อย
เออคันว่าเบื่อว่าเมาก็บอกโลด
เออ
เอออ้างแนวอื่นเหรอ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนอนดิ
อีหยังงอ อีหยังงอดูนะเนาะ มันเป็นแค่อย่างนั้นลูกหลานพอนะอืม
ครับ
ขั้นให้กินให้ง่วนแล้วก็ทะเลทลายอืม
บ่ไรดอกปูหยิบปักหมุดไปอยู่ครับ
แม่งเด้อ
เห็นอยู่
รักหมดว่ะ
ครับ
ว่ามันแรงบ่ปักหมดว่ะ
เดี๋ยวมันเรียนมีปู
คักนึงว่าจะถือขอเพิ่มมันว่ะ
ครับ
เออมือแรงยืมขอเพิ่มได้พอว่าครับ มือนี่มุดตัวไหนเลยเอาจัดจัดอีนางไอ้เขียนเอากระดาษขึ้นมาอาหารกลางคืนวันนี้
จ้ะ
<laughs> ก็มากลางบ้านก็ไม่ถือคำเลยเนาะอืมเนาะ
ครับ
อาหารวันนี้ อีอีพ่อปู่ตาให้ตัวไหนอืมให้เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
เขียนไป เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้าอืม ตัวไหนอีกพ่อตัวไหนอีกฟันธงเลยเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์อืม เขียนลงไปเจ็ดศูนย์น่ะ
เขียนนะครับปู
หนึ่งเจ็ดเขียนลงไป
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดเก้าเขียนลงไป
เจ็ดเก้า
เก้าศูนย์เขียนลงไป
เก้าศูนย์
หนึ่งเก้าเขียนลงไป
หนึ่งเก้า
สิบเจ็ดเขียนไป
เขียนนะครับปู
โอเคเท่านั้นอืม
สาธุสาธุครับปู
หายมันได้ก็ลืมเด้อ
ครับ
กาว่าบ่ได้ลืมจะลืมบ่แบ่งพอเด้อ
ครับปู
เอาขั้นหนึ่งไปเกลือมันก็ได้หลายมันขั้นไทย
ครับปู
โอเคเนาะ
โอเคครับ
เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอเนาะลืมเนาะ
ครับปู
ลืมหมดเวลาไป
เวลาไหนครับปู
ขั้นเหมือนพอถือเท่าเว้า
ท่านในเบิร์ดครับก็เดี๋ยวตะปูครับ
อืมก็เรียกจะคือร่ำกันนี่
ครับ
ใครเวลาร่ำผมลืม
ครับปู
เอาจังคือพี่น้องหันมาฟังทางนี้หมอร่ำดีหมอร่ำเด่น บ่อยากเห็นก็ต้องพอขึ้นมือมันเนื้อโนโอ้โอ้โอ้
อ่าเสียงปูนะปู
อืม สาธุเสียงปูดิ
บ่
พี่นิดอายเลยได้นี่
ขนาดเกินคือคือได้อืม
ครับ
ปูเดี๋ยวปูเดี๋ยวบ่อยากเบาน้ำเอามันจังมวนเป็นผ้าขีดรวนรวนลูกร้านนั้นให้ชื่อจำ
อืม อืม <laughs> ม่วนอีหลีปู่
มวนขาดบ่ลืม
ม่วนครับ
เพราะจำว่าว่าคือคือข้างว่างอยู่ลูกร้านบอกนี่ก็ถือว่ามีงาน
ครับ
บักโรดก็ถือว่ามีงานเนาะ
ครับปู่
ที่ช่องแปลก็ถือนั่งเครือหมากลูกบ้านคือคือเขาพอร่ำหมายืม
ครับ
เขาตกงานหมดทันที
<laughs>
มันจะคือจ้างพ่อเลยไป
แม่นอยู่ปู่
พ่อก็เลยพอรับหน้าที่เลยปล่อยให้เด็กน้อยร่ำไปไปเออหน้าที่พ่อก็นั่งเบาให้พวกร้านแต่ม้วนแต่เงินก็จะคือแหละ
ครับ
แม่บอก
ครับ
จ้าปู่
ให้มีความทุกข์ไปวันวันให้กำลังแรงใจลูกร้านทุกวันทุกมื้อเนาะ
ครับ
จ้า
ให้ลูกร้านได้ร่วมบุญเออทุกผู้ทุกคนคนบ่เคยเคยบุญเคยท่านก็ได้คือนะเรื่อง
ครับ คือว่าเป็นบุญลูกหลานเนาะปู่
เออวันนี้พ่อจะไปตรวจตราอืมหาดังเคือว่า
ครับปู่
จ้า
เออจะพายืมไปดูสถานที่หน่อยเนาะ
ครับ
ยืมก็อยากเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ครับปู่
อยากเห็นมองได้น้องไม่คู่ถือคือถือขางมองได้น้องไม่คู่ถือไปคือคือถวายทางวัดว่าอาราม
ครับ
อยากพาลูกร้านใช้บุญบึงเนาะเนาะ
ครับ
เออเอาตรงคือคือแกหน้าแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
เออคือคือพ่อผ้าคือผ้าขางไม่สูญหายไปไหนบ่เสียหายไปใช้ทรัพย์สินเงินทองมือแล้วก็เมื่อเติมถ้าใช้ให้ถูกทางก็ไม่เป็นไรแต่วันไหนที่เราใช้ไม่ถูกทางแป๊บเดียวยืมมึงเงินแสนเงินล้านมือเดียวกับมือ
ครับ ครับปู่
ขั้นบ่หกจักคือ
ครับ
ขั้นบ่หกจักใช้เป็นประโยชน์เข้าใจว่า
ครับปู่
ถึงชื่อพ่อพาทำเป็นประโยชน์หมดทุกอย่างอืมหกจักว่าคำว่าประโยชน์
ครับ รู้จักอยู่ครับปู่
ประโยชน์ก็คือประโยชน์นั่นแหละเรื่องอืมภาษาไทยกับภาษาอีสานวันละคำเขาว่าเนาะ
ครับปู่ ครับ
เออเป็นประโยชน์อืมสมัยเก่าเขาเอิ้นประโยชน์เรื่อง
ครับ
สมัยใหม่หนูฟังไม่รู้เรื่องคืออีนั่งไอ้น่ะประโยชน์คืออีหยังแม่วะ <laughs> ที่ถามแม่ด้วยวะแม่ก็ว่าหกจักคือกันว่าใช่แม่ก็สมัยใหม่เนาะอืมประโยชน์ก็คือประโยชน์อืมสร้างประโยชน์ให้เพื่อทางศาสนาให้ลูกให้ร้านได้กราบไหว้สักการะบูชาถึงมันตายไปสมมติให้ฟังแล้วยืมแล้ว
ครับปู่
สมมติยืมตายเนาะยืมไหม
ครับ
สมมติผู้ใหญ่กันใส่ก็พอสมมติไอ้ยืมเบ้อ
ครับ สมมุติว่าปู่
เออสมมติว่ายืมตายถูกูจำได้แต่ทำไมปางมาร่างบักยืมมันมาทายมันคืออะไรกูเบิ้งเนี่ยบักยืมบักยืมเออว่าว่าเออมันคู่มาขังก็มืออืมประตูโค้งชาวเวทุวันแต่ว่ามันตายแล้วก็ดีมันเอาดู
<laughs>
เขาว่าจะถือเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าพวกเขาคือหอดยืมเด้อ
ครับ
โอ้โหเสียดายมาเบาอยู่เด้อจะมาตายงานเราบักยืม มันบรรยายชุดดูดิเออมันเขาในวัดผมมันทายแต่กำแพงมาก ทายมาจนประตูโค้งมาจากจนมันเมื่อยว่ะ มันจนได้เฮ็ดคลิปใหม่ ผมได้มาทายมามันเบา มันก็ขานเบาอะไรบุขอค่อนข้างเขยเลยว่าค่ะ
อืม
ช่างเคยฝันหนังมือช่างข้างช่างคือเออ เออช่างเคยเออเคยจังเมฆนั่นอืมข้าวกูเว้นอืมข้าวเว้นทุกวันโอ้ไปก็ข้างเนาะเขาว่าขี่ข้างเบา แต่ว่ามันตายไปก็เสียดายมันคือเรื่องน้อย มันบันได้ดีมันบักกันว่าค่ะ เออทุ่งนั่งดูว่าขานมันราคานเบาว่าค่ะ เออไม่ประโยชน์ด้วยเรื่อง
ครับปู่
เออคนเดี๋ยวเบาหาอยู่เรื่องเรื่อง
ครับ
ไม่ตายไปนั่นเนาะ เขายังจ่าเรื่องเยี่ยมไปอยู่ดิอืม โอ้กูจำได้บักบักเยี่ยมมาละมาร่างบักเยี่ยมมาร่างก็คือกูเพิ่ง เห็นว่ารูปมันงามเรื่อยๆมันตายก็รูปมันยังขยันอยู่ว่า เบาจังคือนะ เรื่องมีกระถางความดีเรื่อง
ครับปู่
มันบ่สูญหายไปใช้หูจักว่า
ครับ
ขั้นขางความชั่วความบ่เบิ่งเนี่ยโอ้เขามันตายแล้วตายอีกด้วย มันมาขาพ่อขาแม่นะจ๊ะเขาเบาเลยนี่
ครับปู่
อันนี้เขาถามความดีจะไปอายคนลืมเด้อ
ครับปู่
อืมแล้วอายคนลืมอืมตายไปก็มีคนฉันเขินเงินนอกอะทั้งว่า
ครับปู่
อืมแต่ว่าจะไปให้ถูกปั่นยืมไป จะคือคือหนังมาลูกปั่น จะคือบักยืมเขาถึงดีปากเลย เรื่องเรื่องผู้ใดไปดีปากว่า อะไรก็เขาจะมุ่งไปดูปาก
ปากก็จะเป็นจะดีดี
เออเพราะว่าปากยืมปากหวานนี่แล้วก็เขาจะมุ่งไปหวานนี่มาเนาะปากหวานหวาน จะเจ้าตีนะคือปอก เออวิจารณ์จะงอนแล้วลืมเนาะ
ครับปู่
เออก็สุดท้ายทำให้มันความดีจะงอน
ครับปู่
เนาะเออนั่นแหละจารึกว่า อืม การใช้ชีวิตมันบ่แน่นอนนะลูกเนาะ
ครับปู่
ใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะลูกนะใช้ให้มันผิดทางมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเกิดขึ้นแม้จะถูกหวยรวยเบอร์ถือเป็นร่าง
ครับ
ถ้าใช้เงินบ่ถือทาง สองวันก็หมดวันเดียวก็หมดเยอะ
ครับปู่
อืมเห็นไหมแม่ครูพาช่าง เงินน้อยนิดแต่ไม่มีสิทธิ์หมด มาเรื่อยๆลูก
ครับ
มาเรื่อยๆพ่อถือประธานให้เรื่อยๆถ้าทำถูกต้องตามกฎระเบียบขององค์ปู่ชีปะขาวนะลูกนะ
ครับปู่
เออถ้าว่าวันนี้เอาเท่านี้ละพ่อของปากของพ่อนะลูกเนาะแล้ววิจารณ์ยืมนะ
ครับ
เอาเท่านี้นะอ่ะ
ครับ
ให้ลูกรักมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะรวย
สาธุ
สาธุสาธุ
สวัสดีค่ะกับสวัสดี เอฟ ซี ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ แอดกาสีมาสรุปคำเว้าปู่ตาของวันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่รอคอยรายวันกับ เอ่อมื้อนี้มีแต่รายวันเนาะค่ะ ปู่ตาให้แต่รายวันค่ะ เปิดคลิปมาปู่ตาก็แซวแอดยิ้มเนาะค่ะ แอดยิ้มเอาแบงค์ใส่จานเนาะค่ะ เอาแบงค์ยี่สิบใส่จานเนาะค่ะ จานก็ตีเป็นเจ็ดแอดก็เลยตีเป็นให้ยี่สิบกับสองศูนย์เจ็ดเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมไปตีเล่นเอาเนาะค่ะ ปู่ตาให้เอารถม้าแดงคันนี้เลยค่ะ เอาไปขนบักพร้าวเนาะค่ะ ป้ายทะเบียนก็คือสองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ ปู่ตาว่าอย่าลืมเนาะค่ะสำหรับรายวันค่ะ ปู่ตาให้มื้อนี้เนาะค่ะก็สิมีเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะ มีสิบเก้า เก้าสิบ เจ็ดสิบเก้า สิบเจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเนาะค่ะ ฟันธงรายวันค่ะ แล้วก็ตอนสุดท้ายค่ะ ปู่ตา ปู่ตาสมมุติพ่อยิ้มตายเนาะค่ะ อายุพ่อยิ้มก็คือสี่สิบสี่เนาะค่ะก็อย่าลืมคือกันค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องไอซ์ พารวยนำค่ะ โชคดีค่ะ